สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่บ้านจะบกครับ กระท่อมหลวงปู่สรวง บ้านจะบก มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชคกับปู่ครับ แต่ว่าก่อนสิมาขอโชค เดี๋ยวเฮามาส่องเลขกันครับ งวดวันที่ 1 เมษา 66 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาพาไปส่องเลขอยู่ขาหลวงปู่ครับ แล้วอยู่ขาหลวงปู่ว่ามื้อนี้เลขสิขึ้นบ่ ผู้ใดสิเห็นเป็นโตใด แต่บ่าวหน่องบ่บอกเด้อว่าเห็นเป็นตัวใด อยากให้เอฟซีเห็น แล้วก็จะเบิ่งแปลเลขกันเอาเอง เพราะว่าบ่าวหน่องเอาโชคมาให้ ก็ให้ทุกคนพากันเบิ่งเอาเลขในขา แล้วก็เลขที่บ่าวหน่องมาฮอด บ่าวหน่องบ่ได้ขอเลย นี่ บ่าวหน่องเห็นเพิ่นเสียบเซียมซีไว้ นี่ครับ เสียบเซียมซีไว้สี่ไม้ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้คือกันว่าผู้ใดมาเสียบ แต่เลขมีแต่โตงามๆ ครับผม ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง บ่าวหน่องครับ หาแนวทางมาฝากทุกคน เมื่อกี้บ่าวหน่องขึ้นไปเบิ่งเลขในขาปู่ เลขขึ้นครับ เลขขึ้นขาอยู่ครับ แต่ว่าเอฟซีเบิ่งเอาเด้อ แกะเอาเด้อ มักตัวใด เห็นตัวใดก็ซื้อเอา เพราะว่าบ่าวหน่องมาซุเทื่อนั่น บ่าวหน่องบ่เคยส่อง มารอบนี้เอฟซีบอกว่าให้บ่าวหน่องลองส่องเลขในขาปู่ให้แน่ โชคไผหมานมัน ดวงไผดวงมัน เห็นตัวใดก็ไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวไปส่องเลขในขาปู่แล้วปุ๊บ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลขเซียมซี แต่ว่าเลขในเซียมซีนี่ บ่าวหน่องสิบ่ดึงออกเอามาใส่นี่เด้อครับเด้อ บ่าวหน่องสิบ่ดึงออกมาใส่กระบอก เพราะว่าเพิ่นอาจจะเสียบไว้ เพิ่นอาจจะมาให้เลขต่องวด แต่ว่าบ่แม่นของบ่าวหน่องเด้อครับเด้อ บ่าวหน่องมาเห็น ก็เลยจะเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวไปส่องเลขในขาปู่ว่าสิเป็นตัวใด ใครเห็นเป็นตัวใดเข้ามาคอมเมนต์บอกกัน งวดวันที่ 1 เมษา 66 ครับผม มารับโชคไปนำกันครับผม กระท่อมหลวงปู่สรวง บ้านจะบกครับ ครับ หลวงปู่สรวงบ้านจะบกครับผม เดี๋ยวไปส่องเลขกันก่อน ว่ามื้อนี้เลขในขาปู่สิเป็นตัวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิให้เบิ่งชัดๆ ช้าๆ ชัดๆ เด้อครับเด้อ พากันแกะเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พากันแกะเบิ่ง พากันเบิ่งเอา ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับ ส่วนมากขาปู่ เลขสิขึ้นขาปู่ช่วงนี้ล่ะ นี่ เลขขึ้นขาปู่บ่ ไผเห็นเป็นตัวใด ก็เด้อครับเด้อ ที่บ่าวหน่องเห็นนะ ช้าๆ เบิ่งไปนำกันครับ เบิ่งไปนำกัน พิจารณาไปนำกัน เพื่อเห็นโตดีๆ โตเด็ดๆ ครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งเอา บ่าวหน่องก็มาส่อง ตอนแรกว่าบ่าวหน่องสิบ่ส่องดอก แต่ว่าเอฟซีขอมา บ่าวหน่องก็เลยมาถ่ายให้ครับผม เอฟซีบอกว่าให้บ่าวหน่องมาถ่ายขาปู่ให้แน่ อยากส่องเลขในขาปู่ว่าซั่น อยากส่องเลขในขาปู่ เห็นเป็นตัวใด คอมเมนต์มาบอกนี่เด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาบอกกันนี่เด้อ งวดวันที่ 1 เมษา 66 ครับ มารับโชคไปนำกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ คนหลายคน เอฟซีบ่าวหน่องแสนกว่าคน อาจจะเห็นบ่คือกันทุกคนครับผม อาจจะเห็นไม่เหมือนกันทุกคนนะครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเข้ามาคอมเมนต์นะครับเด้อ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเข้ามาคอมเมนต์บอกกัน เลขขึ้นขาปู่ครับ ชัดแฮง แต่ว่าผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเท่านั้นล่ะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็เท่านั้นล่ะ นี่ครับ เห็นเป็นตัวใด เห็นเป็นตัวใด ซูม เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงเด้อ ซูมเห็นชัดๆ เลยครับ ขึ้นขาปู่เห็นเป็นตัวใด มาคอมเมนต์บอกกันเด้อครับเด้อ งวดวันที่ 1 เมษา 66 ครับผม ส่วนมากเลขที่ขึ้นขาปู่องค์นี้ครับ องค์นี้เนาะ ที่เลขที่ขึ้นขาปู่ชัดแฮงก็คือองค์นี้ครับผม ยิ้ม ยิ้ม ส่วนมากปู่แล้วก็สิยิ้มรับทรัพย์แล้วนะครับเนาะ เห็นกันแล้วเนาะ เบิ่งอีกตัวหนึ่งก็ได้ เบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ เพื่อความชัดเจนครับ เบิ่งนะครับเด้อ ไปเห็นหม่องใด ชี้มาบอกกัน บ่าวหน่องก็มาตามต่อครับ หลวงปู่สรวงบ้านจะบกครับ นี่ก็ชัดเด้นี่ คือ 63 คือ 63 63 93 คือเด้ บ่าวหน่องเห็นเด้ บ่าวหน่องเห็น เห็นนี่ล่ะ นี่ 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 63 นี่ก็ 3 ครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดนี่ แต่ว่าบ่าวหน่องเห็นเป็น 54 54 บ่าวหน่องเห็นเป็น 54 โอ้ ว่าสิบ่บอก <laughs> ว่าสิบ่บอก บ่าวหน่องเห็น 63 กับ 54 เลยในขาปู่ นี่ครับ บ่าวหน่องเห็นหลวงปู่สรวงบ้านจะบกครับผม เห็นกันแล้วเนาะ เลขขาหลวงปู่ เลขส่องเลขขาหลวงปู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเซียมซีครับ พาไปดูเซียมซีที่เพิ่นปักไว้ นี่ครับ เซียมซีสีใหม่ เพิ่นปักไว้ 93 83 75 65 มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม ชอบไม่ชอบอยู่ที่ดุลพินิจนะครับ บ่าวหน่องก็เป็นแนวทางให้ มักบ่นี่เลขเพิ่นเอาเซียมซีปักไว้นี่ 93 83 73 65 ครับผม เลขเซียมซีเพิ่นเอามาปักไว้ เลขขาหลวงปู่บ่าวหน่องเห็น 63 กับ 45 บ่าวหน่องเห็น 63 กับ 45 ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 เมษา 66 ครับผม มารับโชคไปนำกัน เอาเลขให้เบิ่งเลย โดยที่บ่ต้องกักหยังเลย ก็สิกักเฮ็ดหยังล่ะเนาะ คนมาหาโชคก็ต้องเอาโชคไปให้ทุกคนล่ะเนาะ แม่นบ่ครับ บ่าวหน่องเว้าถืกบ่ บ่าวหน่องบ่ได้เว้าหลายความใด บ่าวหน่องเอาเลขให้เบิ่งโลด แต่ว่าก็ต้องเบิ่งก่อนครับ ต้นสายปลายเหตุเลขมาจากไสนะครับเนาะ เซียมซีสีใหม่นี่บ่าวหน่องสิบ่เอาเข้ากล่องเด้อครับเด้อ นี่บ่าวหน่องบ่ทันได้ขอเลยนี่ บ่าวหน่องบ่ทันได้ขอ บ่าวหน่องบ่ทันได้ขอ บ่ทันได้จุดธูปเลย บ่ทันได้ขอ บ่ทันได้จุดธูป แต่ว่านี่เพิ่นมาขอไว้ครับ นี่เพิ่นมาขอไว้ บ่ฮู้ว่าผู้ใดมาขอไว้เด้อ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งเอา เปรียบเทียบเอา เบิ่งเอาครับ ดูเอานะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ขอบุญบารมีหลวงปู่สรวง มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ให้ได้รับโชคไปนำกัน ก่อนเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ก็อธิษฐานขอโชคไปนำกันเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 เมษา 66 เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องพาส่องเลขในขาปู่ แล้วก็เซียมซีที่เพิ่นมาปักไว้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา ก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกันตลอดปีและตลอดไป ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ